สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มีสมาชิกถามมาและเพื่อนๆถามมาว่าทำยังไงให้รากสวยแข็งแรงและทำทรงแบบรากคลุมกะลา วันนี้ผมได้มาลูกหนึ่งนี่ครับเหมาะแก่การทำทรงรากคลุมกะลานะครับเพราะรากเขาจะขึ้นรอบๆรอบๆโคนเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยรอบๆโคนนะครับมาดูมาดูกันครับ กระถางนะครับขุยใส่เข้าไปเลยครับขุยใส่ไป เราก็ดูเราจะฝังให้ถึงรากที่อยู่เส้นบนสุดนะครับ เราฝังไปให้เลยไปในกระถางหน่อย ดูว่าโคนไม่นั้นก็กดลงกดลงไปหน่อยครับกดลงไปให้โคนโคนเสมอกระถางปากกระถางนะครับ นี่นะครับ โคนเสมอปากกระถางแล้วผมก็ใช้ปุ๋ยออสโมโคสสูตรสิบหก สิบหกโรยไปรอบๆรอบๆลูกนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวรากเขาก็จะแทงออกมาคลุมกะลาและรากก็จะได้กินสารอาหาร หรือกินปุ๋ยที่ผมโรยไปข้างๆ มันจะช่วยราก ช่วยบำรุงอีกวิธีหนึ่งนะครับ รากเขาจะมาเร็วแข็งแรง แล้วเราก็กบขุยลงไปครับ นะครับ กบไปถึงโคนแบบนี้นะครับ กบไปโคนแบบนี้ แล้วผมก็ใช้ผ้า ผ้าขนหนูหรือผ้าอะไรที่อุ้มน้ำได้ดีนะครับ อุ้มน้ำได้ดี ผมจะเจาะรูตรงกลาง เพื่อคุมโคนเขาไว้ ถามว่าผ้ามันดียังไง หนึ่ง คือเราลดน้ำไป ขุยไม่กระเด็น แล้วก็เหมือนเราควบแน่น เข้าไปในตัวด้วยครับ เนี่ยก็ได้แล้ว อย่างเงี้ยครับ แล้วก็รดน้ำ คนถามว่า รากมันจะมาตอนไหนครับ พี่ ใจเย็นๆกันนะครับ ห้าหกเดือนนะครับ ห้าหกเดือน ราก ทรงรากคลุมกะลา จะสวยมาก ถ้าได้ปีหนึ่งนี่ สวยมากเลยครับ แต่วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ